ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์สถาพรจิตตปาลพงศ์นะครับ คณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์นะฮะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่ในสายกับเราแล้วครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับอาอาจารย์ครับ อย่างเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะครับเมื่อกี้ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่าแบบโอ้โหได้ยินมาครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณตอนอยู่ประถม
อืม
ที่แบบคุณครูมักจะบอกว่าอุ้ยเนี่ยต้องดูนะว่าถ้าน้องหมาเดินมาหางตั้งน้ำลายยืดตาแข็งๆเนี่ยให้หลบเลยในปัจจุบันเนี่ยพวกสุนัขและแมวเนี่ยเขายังเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเยอะอยู่ไหมครับอาจารย์
ครับครับปัจจุบันนี้สถานการณ์ก็ยังยังไม่เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับ
โอ้แล้วครับ
เพราะว่าอย่างเมื่อตอนสักสองสามปีที่แล้วนี่หนักมากนะครับ เพราะว่ามีมีจำนวนเพิ่มเพิ่มผิดปกติเลยที่เราที่เราอาจจะกล่าวได้ว่าเพราะในอดีตเนี่ยเราอาจจะมีคนเสียชีวิตในประเทศไทยเนี่ยประมาณปีละสิบยี่สิบคนนะครับ
ครับ
แต่สักสามสี่ปีก่อนเนี่ยมีเยอะมากเกือบสี่สิบห้าสิบคนเลย
อืม
อืม
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ก็นำมาสู่โครงการต่างๆในพระดำริของคุณกระหม่อมฟ้าหญิงองค์เล็กนะครับ ที่
ครับ
ทำโครงการคนปลอดโรคสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยนะครับ
อืม
ก็ทำเป็นบูรณาการทุกรูปแบบและนั้นอันนั้นช่วยได้เยอะมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในประเทศไทยเนี่ยเรามักจะแยกกันทำแล้วก็มันมักจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
เพราะว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเป็นโรคสัตว์สู่คนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีสองสองส่วนที่มีความสำคัญก็คือทั้งสัตวแพทย์และทางด้านสาธารณสุขที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะครับ
อืมครับ
ซึ่งตอนในในช่วงก่อนๆนี้ ส่วนของสาธารณสุขเองจะเป็นคนฉีดวัคซีนให้กับสุนัขนะครับ
อืม
ที่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเขาจะมีความรับผิดชอบในปัจจุบันนี้ได้ได้บูรณาการนะครับ
ครับ
ก็ทำให้การฉีดวัคซีนเนี่ยมีการกระจายตัวกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความร่วมมือกันมากขึ้นนะครับแต่เรื่องโรคปัจจุบันก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ
อืม
เพราะว่าก็ยังมีมีตัวอย่างมีกรณีของคนเสียชีวิตมีของสัตว์ป่วยที่ติดโรคพิษสุนัขบ้ายังมีระบาดอยู่นะครับ
ครับ อืม
แต่ว่ายังอยู่ในฐานะที่เริ่มควบคุมได้นะครับ เพราะว่า
อืม
จำนวนเริ่มอยู่ในวงจำกัดมากขึ้นครับ
ครับอาจารย์แล้วอย่างสมมุติบางคนก็จะบอกเนี่ยช่วงนี้อากาศร้อนถ้าไม่นับวันนี้นะฮะวันนี้ที่ฝนตก <laughs> วันอื่นเนี่ยโอ้โหอากาศร้อนมากเนี่ยคือหลายๆคนอาจจะเปรียบเทียบว่าโอ้โหเวลาเราร้อนเรายังหงุดหงิดอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆอากาศร้อนเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้น้องหมาน้องแมวเกิดโรคพิษสุนัขบ้าได้ไหมครับอาจารย์
คือความจริงแล้วโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเกิดในทุกฤดูกาลนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเชื้อไวรัสนะครับซึ่ง
อืม ครับ
เอ่อที่เราพูดกันสมัยก่อนเนี่ยเรามักจะเห็นภาพตรงที่ว่าอากาศร้อนมากๆเนี่ยสัตว์จะมีอาการน้ำลายไหลนะครับ
อาครับอาจารย์
ซึ่งมันก็จะตรงกับอาการของโรคเหมือนกันนะครับแต่ความจริงอาการน้ำลายไหลของสุนัขเนี่ยเวลาเขาเหนื่อยหอบเนี่ยเขาน้ำลายไหลอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มันเป็นทางที่เขาใช้ขับความร้อนระบายความร้อนจากร่างกายแต่ทีนี้มันตรงกับอาการหนึ่งของของโรคพิษสุนัขบ้าที่มักจะน้ำลายไหลเนื่องจากก็จะเกิดอัมพาตของพวกเอ่อกล้ามเนื้อที่ส่วนปากนะครับเนื่องจากเชื้อจะเข้าไปทำลายสมองนะครับเพราะฉะนั้นอาการนี่จะเกี่ยวข้องกับการทางระบบประสาทของในสัตว์เลี้ยงนี่ค่อนข้างเยอะนะครับทั้งสุนัขและแมวเนี่ยเราจะพบว่าอาการสำคัญคืออาการที่ผิดปกติในระบบประสาทนะครับ
อืม ครับ อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาการเกร็งชักนะครับ
ครับ
อาการน้ำลายไหลตลอดเวลานะครับดุร้ายผิดปกติคือคือระบบประสาทผิดปกติไปพฤติกรรมของสัตว์ก็จะเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้
ค่ะ
อืม
เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ยังเป็นเป็นภาพลักษณ์อยู่ว่าเออส่วนใหญ่แล้วเออโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมักจะมีสภาพเหมือนกับสุนัขน้ำลายไหลตลอดเวลานะครับแล้วก็มักจะดุร้ายนะครับสองอันนี้เป็นอาการหลักเลยของโรคพิษสุนัขบ้าครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันเป็นอาการพ้องของพวกเอ่อสุนัขปกติก็ได้และสุนัขที่บรรดุผิดปกติก็ได้ครับได้สองอย่างครับ
อืมครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วถ้าพูดถึงปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยค่ะอาจารย์หลักๆแล้วเนี่ยมีมาจากอะไรได้บ้างคะ
คือความจริงว่าพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันไม่ได้ติดได้เฉพาะในสุนัขกับแมวนะครับ
ครับ
เราพบว่ามันสามารถติดได้ในโคก็ติดได้นะครับ
อืม
คือในช่วงระบาดเยอะๆเนี่ยเราพบว่ามีสัตว์เอ่อที่ไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นสัตว์พวกเราใช้เป็นอาหารอย่างพวกเอ่อโคกระบือหรือพวกเอ่อแพะแกะพวกนี้ก็สามารถจะติดโรคได้สุกรก็ติดโรคได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันเกิดการระบาดแบบในสัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันทำให้เกิดการระบาดในวงกว้างนะครับเพราะว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางทีคนมักจะไม่นึกถึงนะว่าเอ๊ะมันเป็นโรคพิษสุนัขบ้าไม่ได้เพราะว่าเรามันไม่ได้เป็นสุนัขอ่ะมันไม่ได้เป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้
ครับ อืม อืม ชื่อชื่อมันด้วยความเป็นโรคพิษสุนัขบ้านะครับ อาจารย์ คนก็เลยคิดว่าเป็นแต่ในสุนัข
ใช่ เออชื่อว่ามันเป็นได้เฉพาะสุนัขแมวคนก็ยังบางคนยังไม่รู้เลยว่าแมวก็เป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้นะครับ
อืม
แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของโรคเนี่ยสุนัขเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้แมวเป็นเบอร์สองแล้วก็โคเป็นเบอร์สามนะครับ
โอ้
คือความความถี่หรืออัตราการเกิดโรคเนี่ยเพราะว่ามันเรียงระดับอย่างนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าสัตว์เลี้ยงด้วยนมทุกทุกทุกอย่างเนี่ยไม่ปลอดภัยนะครับคนเนี่ยก็ติดโรคได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราก็ติดจากสุนัขกับแมวหรือสัตว์อื่นได้ถ้าเกิดเราไม่ระวังตัวนะครับ
ครับ อืม
แต่การในสัตว์อื่นๆนี่อย่างในโคเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชัดมากเหมือนกับเราไม่เห็นโคบ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเราไม่มี
<chuckles> ครับ
เอ่อโรคหมูบ้าอะไรพวกนี้มันก็เลย
<chuckles>
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ คนก็ยังจำภาพได้ว่ามันต้องเป็นสุนัขอย่างเดียวเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจว่าสัตว์ทุกชนิดนะครับสามารถจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตือนกับคนที่เลี้ยงสัตว์ทั่วไปหมดว่า
อืม ครับ
คุณมีความเสี่ยงนะถ้าเกิดกรณีที่ว่ามีการระบาดหรืออะไรพวกนี้ในในสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันอาจจะติดไปยังสัตว์อื่นได้ครับ
อืม อาจารย์แล้วอย่างอาการถ้าจะแยกให้ชัดเลย มี มีจุดไหนที่สังเกตได้ชัดเจนเลยไหมครับว่าอันเนี้ย อย่าง อย่างเมื่อก่อนนะตอนเด็กๆผมก็จะได้ยินแบบคุณครูบอกว่าแบบโอ้เนี่ยหางตั้งชี้เนี่ยแน่นอนตัวนี้ แน่นอนอะไรเงี้ย
อืม
คือคืออาการจริงเนี่ยเออเราต้องบอกเลยว่าโรคพิษสุนัขบ้านี่มันอยู่กับระบบประสาทนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะเข้าไปทำลายสมองเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเกิดขึ้นกับระบบประสาทเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็อย่าง
ค่ะ
อืม
เช่นอาจจะมีกล้ามเนื้อสั่นนะครับอาการเดินผิดปกตินะครับน้ำลายไหลเนื่องจากขากรรไกรหรือตรงระบบที่มันจะกลืนอาหารเนี่ยระบบประสาทมันเสีย
อืม ครับ
นะครับก็จะกลืนน้ำน้ำลายยากนะครับก็เหมือนโรคกลัวน้ำเพราะฉะนั้นเวลาที่เอาน้ำไปให้เนี่ยเขาพยายามจะกินนะแต่กินไม่ได้เพราะมันกลืนไม่ได้
อืม อ๋อ
เออแล้วก็จะมีอาการอื่นตามมาอย่างเช่นเอ่อขาแข็งแล้วก็ท่าเดินผิดปกติไปเพราะว่ามันสูญเสียการควบคุมตัวระบบประสาทนะครับบางตัวก็หงุดหงิดโมโหง่ายนะครับกินอาหารลำบากน้ำลายไหลตลอดเวลาพวกนี้ก็เป็นผลพวงของเอ่อเชื้อโรคที่ทำให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้าทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตอาการแบบแรกคือลักษณะพฤติกรรมต่างๆหรือการการท่าทางเนี่ยมันจะผิดปกติจากที่เขาเคยเป็นนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
อันนี้พึงสังวรเลยว่าเฮ้ยมันมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ละที่มันมีโอกาสจะเป็นพิษสุนัขบ้าได้
อืม ครับ
นะครับถ้ามาเกี่ยวข้องกับระบบประสาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นอันอันเริ่มเริ่มต้นๆนะครับที่เจ้าของเนี่ยควรสังเกตพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงตัวเองว่าเอ๊ะปกติหมาเราเดินไม่มีท่าแบบนี้นะทำไมตอนนี้มีท่าอะไรแปลกๆแล้วก็เอ่อไม่ไม่ยอมกินน้ำไม่ยอมกินอาหารอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นแล้วต้องต้องรีบไปติดต่อคุณหมอเอ่อสัตวแพทย์เลยนะครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องที่ต้องรีบตัดสินใจหรือรีบวินิจฉัยครับ
อืม ครับ อาจารย์แล้วอย่างถ้าเราเป็นเจ้าของน้องหมาน้องแมวเนี่ย เรามีวิธีป้องกันไม่ให้มันเป็นได้ไหมครับ ไปฉีดวัคซีนอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ มันมีไหมครับ
ได้ครับอันนี้เป็นวิธีเดียวเลยที่สามารถจะใช้ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้คือฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นประจำเนี่ยคือไม่ว่าต้องฉีดทุกปีนะครับไม่ได้ฉีดครั้งเดียวนะเพราะว่ามีคนเข้าใจว่าฉีดครั้งเดียวแล้วมันจะคุมทั้งชีวิตไม่ใช่นะฮะ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าสัตว์เลี้ยงทุกตัวเนี่ยเราควรจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเข็มต่อปีนะครับ
ครับ
คือถ้าจะให้มั่นใจเนี่ยแล้วก็เรามีเด็กมีอะไรเยอะเนี่ยปีละสองเข็มก็ได้ครับแนะนำว่าเรา
อืม
อืม
ถ้าเราเป็นเขตที่มีการระบาดของโรคในประเทศไทยเนี่ยผมก็แนะนำคนที่เลี้ยงสัตว์ตอนว่า วัคซีนมันไม่ได้แพงมากหรอกเพราะนั้นเข็มหนึ่งเนี่ยห้าสิบไม่เกินร้อยบาทเนี่ยเพราะนั้นฉีดสองเข็มก็ได้เพราะโรคนี้เป็นโรคหนึ่งที่รักษาไม่ได้นะครับทั้งคน
อ๋อ
ค่ะ
ทั้งสัตว์นะครับ เพราะนั้นถ้าเป็นแล้วเนี่ยสัตว์ก็ต้องตายคนติดก็ต้องตายเพราะนั้นเนี่ยวัคซีนเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกที่สุดในการป้องกันโรคนี้ได้ครับ
ค่ะ
อืม
อาจารย์คะ ขออนุญาตย้อนไปนิดนึงค่ะเมื่อกี้ ถ้าสมมติว่าโรคนี้มันไปเกิดกับแมวหรือเกิดกับโคเนี่ย อาการมันจะเหมือนกับสุนัขไหมอาจารย์
อาการนี่มันจะคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ที่โคที่ติดได้เพราะว่าอาจจะเกิดจากการที่มีสุนัขที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยไปกัด
ครับ
นะฮะ
อืม
เพราะว่าตอนที่สุนัขเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ
ครับ
เขาจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวเพราะฉะนั้นตัวไหนที่อยู่แล้วโยมก็จะอาจจะไปกัดพวกสัตว์อื่นๆกัดโคกัดหมูกัดแมวกัดอะไรพวกนี้
อืม
คือเชื้อเนี่ยออกมากับน้ำลายอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ยเวลากัดเนี่ยน้ำลายมันออกเพราะนั้นไอ้ตัวน้ำลายเขาเนี่ยคือตัวเชื้อโรคทั้งนั้นเลยน้ำลายที่เขากัดเสร็จมาน้ำลายหรือเชื้อก็เข้าสู่แผล
อืม
นะครับ
อ๋อ
ระยะเวลาเนี่ยมันเขาบอกตั้งแต่สามสัปดาห์จนถึงสามเดือนนะครับระยะฟักตัวของโรคมันขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของสัตว์เป็นหลักนะครับ
อืม เหมือนเหมือน
ทีนี้ใน
ครับ
ในแมวเนี่ยเราพบว่าอาการในแมวเนี่ยมันมันก็คล้ายๆในสุนัขแต่ว่าเราไม่เห็นแมวบ้าแล้วครับเพราะว่าแมวมันจะเป็นลักษณะที่เป็นเงียบมากกว่านะครับโดย
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
ทั่วไปก็อาจจะซึมมีไข้นะครับ เอ่ออาจจะมีกระวนกระวายหงุดหงิดพฤติกรรมเปลี่ยนแล้วสุดท้ายเป็นระยะอัมพาตนะครับ
อื ม
ก็มีอาการทรงตัวผิดปกติกลืนอาหารลำบากบางบางส่วนของร่างกายเป็นอัมพาต น้ำลายไหลมากก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับในสุนัขนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราพบว่าอันนี้บางคนเจ้าของอาจจะไม่เข้าใจก็พยายามไปป้อนยาพยายามไปทำตรงนี้มากขึ้นก็ยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่า
อืม อ๋อ
อย่างที่บอกคือเชื้อจะออกมากับน้ำลายนะครับ
ครับ
นั้นถ้าเรามีตัวไหนเราสงสัยสันนิษฐานว่ามีโอกาสติดเชื้อนี้รีบรีบไปคุยกับคุณหมอถึงไง
อืม
ค่ะ
ก็โทรปรึกษาก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันผิดปกติมากจนไม่เป็นแมวของเราเองเข้าใจไหมฮะ
อืม
อืม
ความหมายคือพฤติกรรมเปลี่ยนจนมันไม่ใช่แมวเราแล้วตอนนี้มัน
ครับ
ค่ะ
ถูกถูกโรคนี้เข้าไป ควบคุมดูแลและทำให้สัตว์เสียชีวิตในเวลาต่อมาแล้วก็พฤติกรรมจะเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยนะครับอันนี้อันนี้ต้องระวังมากแต่เจ้าของเนี่ยน่าจะน่าจะน่าจะ
อืม
สังเกตได้
รู้ก่อนเพราะว่า
ค่ะ
เราเห็นเขาทุกวันนะนะเวลาแมวเลี้ยงอะว่าพฤติกรรมเขาเป็นไงปกติเขาเล่นกับเรา เอ่อตอนนี้เขาตีตัวออกห่างเอาแต่นอนหรือน้ำลายไหลเยอะไม่กินข้าวไม่กินอาหารอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืม
อย่าพยายามไปง้างปากดูว่ามันมีอะไรในปากหรือเปล่าอันนี้ที่น่ากลัวคือบางคนนึกว่าเอาตั้งติดคอพยายามจะไปล้วงอยู่เนี่ยบอกไม่ใช่นะเนี่ยอันนี้ยิ่งเสี่ยงใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นี่ให้รีบพาไปหาคุณหมอและคุณหมอตรวจโดยละเอียดเพราะคุณหมอจะมีวิธีป้องกันตัวเองอยู่แล้วว่า
โอ้โฮครับ <chuckles> โอ้ครับ
ค่ะ
เออแล้วเขาจับสัมผัสสัตว์พวกนี้เขาก็ต้องระวังว่าเออมันมันไม่สามารถจะทำอะไรไม่สามารถจะทำการตรวจได้บางอย่างเพราะฉะนั้นอาจต้องใช้เครื่องมืออะไรช่วยพวกนี้นะครับ
อืม ครับ อาจารย์แล้ว
ในในสัตว์อื่นๆอย่างเช่นในโคก็มีนะฮะพฤติกรรมแบบเดียวกันแต่ว่าเราไม่เห็นพวกโคบ้านะฮะมันจะเป็นพวกเหมือนยืนน้ำลายไหลพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงแบบที่
ครับ
อืม
ไม่เป็นปกตินักแล้วก็มักจะมี
ค่ะ
อืม
อัมพาตมีอะไรพวกนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกันครับ
อืม ครับ อาจารย์แล้วอย่างบางบางคนอาจจะได้รับข้อมูลนะว่าการข่วนก็อาจจะทำให้ติดโรคพิษสุนัขบ้าได้อันนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
คือการข่วนเนี่ยจะนำมาซึ่งบาดแผลซึ่งน้ำลายที่มีเชื้อจะเข้าสู่บาดแผลได้ง่ายนะครับ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาให้ระวังคือเวลาที่เราจับสัมผัสสัตว์พวกนี้ควรจะใส่ถุงมือนะครับเพราะว่า
ครับ
เราไม่รู้ตัวเองเราว่าเราเนี่ยมีแผลมากน้อยแค่ไหนบางทีเรามีแผลข่วนเล็กๆเราก็เป็นแผลถลอกอะไรพวกนี้อันนี้เป็นแหล่งเป็นประตูเข้าเลยเนี่ยเพราะว่าเวลาเชื้อได้รับโดยที่เราไม่ได้ทำความสะอาดอย่างเช่นเราไปจับสุนัขเอาง่ายๆเราไปวัดเนี่ยเราไปเล่นกับสุนัข
ครับ
นะฮะไปจับไปลูบหัวเขานะครับมีน้ำลายติดมาทีเขาก็นอนหยีเฉยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับ
มีน้ำลายเยอะแล้วไอ้น้ำลายเนี่ยมาติดมือเราเนี่ยเราก็มีความเสี่ยงแล้ว
ค่ะ
อื
นะครับเพราะในมือเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับมือเราเนี่ยอาจจะมีแผลมากมายอยู่ที่มันเป็นทางเข้าอยู่แล้ว
ม ครับ
ฉะนั้นเวลาที่เป็นแผลเป็นอะไรแล้วไปจับเล่นกับสัตว์ที่เราไม่รู้ประวัตินะครับเป็นความเสี่ยงนะครับต้องระวังเพราะนั้นต้องต้องบอกเอ่อทุกๆคนเข้าใจว่าอะไรที่เราไม่รู้
อืม
เบื้องหลังเขาเนี่ยอย่าพยายามเข้าไปคุกคีมากเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดเอ่อการโรคตรงนั้นได้ครับ
อืม ก็คือจริงๆแล้วถ้าสัตว์เลี้ยงที่ไม่ใช่สัตว์ของเราหรืออะไรแบบเนี้ยยังไง อันดับแรกคือเราก็ไม่ควรไปใกล้เขาอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับคือถ้าเราไม่รู้ว่าสัตว์พวกนี้เคยฉีดวัคซีนแล้วไหมไม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงเนี่ยให้ให้ระวังไว้ก่อนให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขามีความเสี่ยงนะครับ
อืม ครับ
แต่แต่ตัวเลขหนึ่งที่มีคนสำรวจมาแล้วมันตลกก็เหมือนกันก็คือเราพบว่าไอ้อัตราการติดเนี่ยปรากฏว่า
อืม
สัตว์ที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยติดน้อยกว่าสัตว์ที่มีเจ้าของยังสงสัย
อ้าว
อ๋อครับ
เหมือนกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะหรือว่าสัตว์ไม่มีเจ้าของอาจจะอาจจะสำรวจได้ไม่เต็มที่หรือเปล่าแต่ว่าตัวเลขมันออกมา
อ๋อ
พบว่าเวลาที่มีเคสของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเกิดจากสัตว์ที่มีเจ้าของที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ติดแล้วก็ไปตรวจแล้วก็เจอนะครับ แต่ทีนี้มันเป็นได้สองในก็คือสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยอาจจะไม่มีคนเข้าไปศึกษามากพอที่ทำให้รู้ว่าพวกนี้เป็นพาหะได้ขนาดไหนแต่เราสันนิษฐานว่าเขาน่าจะมีความเสี่ยงมากกว่าเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่สัมผัสกับสัตว์อื่นๆมากมายนะครับเพราะว่า
อ๋อ อืม
เวลาที่เราเห็นหมาตามถนนเนี่ยเป็นพวกหมาจรหรือหมาเร่ร่อนอะไรพวกนี้เวลาเขาเวลาเขาไปแย่งอาหารกันเขากัดกันแล้วแต่ละตัวเนี่ยก็พฤติกรรมก็มีความดุร้ายตามธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องต่อสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะติดได้ง่ายจากการที่ต่อสู้กันเพราะน้ำลายแล้วก็การกัดแย่งอาหารพวกนี้มันก็นำมาสู่การเกิดโรคพิษสุนัขบ้าได้ง่ายครับ
ครับ อืม อืม
อืม
ครับอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกว่าจริงๆวัคซีนเนี่ยควรฉีดปีละครั้งเลยก็อย่างที่อาจารย์บอกราคาก็ไม่ได้แพงอะไรสำหรับคนที่ที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวคือการฉีดวัคซีนในในสัตว์เนี่ยมันมันสามารถป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมครับอาจารย์
คือฉีดวัคซีนในสัตว์เนี่ยเราเราถ้าเรากระตุ้นให้ถูกวิธีนะครับป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้เป็นความปลอดภัยที่เราสามารถจะหามาได้เลยโดยที่ทุกคนจะต้องเข้าใจตรงกันว่า
อืม
คนที่เลี้ยงสัตว์มีความรับผิดชอบอันอันดับแรกคือเราต้องป้องกันสัตว์เราไม่ให้เป็นโรคพิษสุนัขบ้านะครับเพราะว่าเวลาที่มันเป็นแล้วเนี่ยผลกระทบมันเยอะมากอย่างเช่นสุนัขตัวนี้ไปกัดใครเนี่ยมันจะเป็นลูกโซ่ไปหมดนะครับทำให้เกิดโรคหรือทำให้เกิดความเสี่ยง
ครับ อืม
คนที่ถูกกัดก็ต้องไปฉีดวัคซีนไปทำการรักษาอื่นซึ่งมันมันค่อนข้างซับซ้อนนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถจะดูแลสุนัขเราเองได้นะครับด้วยการฉีดวัคซีนเนี่ยแนะนำว่า
ครับ
ฉีดวัคซีนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับอย่างน้อยนะครับถ้าฉีดได้มากกว่าหนึ่งครั้งยิ่งดีอาจจะเป็นสองครั้งเนี่ยผมว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อสเกจดูที่เหมาะที่จะให้กับสัตว์เลี้ยงเราเองเพราะว่า
อืม
คือความปลอดภัยนี่เรามันก็เราไม่รู้ว่าสัตว์ตัวนี้สร้างภูมิคุ้มกันด้วยด้วยวัคซีนเข็มเดียวได้มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าฉีดสักสองครั้งเนี่ยผมว่ามันมันน่าจะมาป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อ๋อ อืม
แล้วเราก็กันเหนียวไว้ด้วยเพราะว่าเผื่อบางปีเราอาจจะฉีดได้ครั้งเดียวถ้าเรามีกระตุ้นภูมิอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้สัตว์เรามีภูมิคุ้มกันตลอดเวลาครับป้องกันเวลาที่เขาได้รับเชื้อโดยที่เราไม่ทราบหรือโดยไม่ได้ตั้งใจครับ
ครับ อืม
อาจารย์คะแล้วอย่างกรณีสมมติคนที่พลาดพลั้งโดน สัตว์ที่เป็นโรคกัดเนี่ยค่ะอาจารย์วิธีการที่จะลดอัตราการเสียชีวิตของของคนเหล่านี้ ควรจะทำยังไงบ้างคะอาจารย์
อันนี้ต้องไปหาคุณหมอเลยนะครับเพราะว่าบางทีก็ต้องฉีด พวก
อืม
อิมมูโนโกลบูลินช่วยนะครับเพราะว่าคือถ้ารู้แน่ว่าสัตว์ตัวนี้มีความเสี่ยงเนี่ยคุณหมอก็จะเริ่มทำการรักษาแผลแล้วก็ฉีดอิมมูโนโกลบูลินที่เป็นต่อต้านโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยโดยตรงเข้าไปที่แผลเพราะฉะนั้นก็ไปคุยกับคุณหมอเลยเพราะว่าเอ่ออันนี้มีความเสี่ยงเพราะว่าเพราะตัวนี้มีประวัติมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเพราะว่ายิ่งฉีดได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งช่วย
ครับ อ๋อ
save ชีวิตคนได้เพราะว่าคือคือความเสี่ยงเนี่ยเขาบอกว่ามันดูจากระยะระยะทางที่
อืม
มันเข้าสู่เส้นประสาทนะครับว่ามันกัดส่วนไหนถ้ามันกัดส่วนล่างเนี่ยมันใช้เวลานานเราจะเดินทางถึงสมองนะครับแต่
ค่ะ อืม
อ๋อ
ถ้ามันกัดส่วนบนมันก็จะสั้นขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะฟักตัวของโรคมันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเรามีเรามีเวลาอยู่ที่ว่าสามารถที่จะช่วยรักษาแล้วก็ช่วย
อืม
การดูแลตรงนี้ไม่ให้ไปถึงขั้นที่เชื้อจะเข้าสู่สมองได้นะครับตอน
อืม
อืม
นี้ต้องไปปรึกษาทางคุณหมอเลยนะครับว่า
ค่ะ
เนี่ยสุนัขที่มากัดเนี่ยมีความเสี่ยง
ครับ
ขอดำเนินการฉีดตรงนี้ไปก่อนเพราะว่า คือสุนัขเองก็ต้องถูกตัดหัวไปตรวจนะครับเพื่อยืนยันว่าเป็น
โอ้โฮ
โอ้
โรคพิษบ้าจริงหรือเปล่า
ค่ะ
แต่เดียวกันเนี่ยเรารอผลอันนั้นไม่ได้เราก็อาจจะบอกคุณหมอว่ารักษาไปก่อนแล้วถ้าเกิด
อืม อ๋อ
ตัวนั้นตัดผลมาตรวจแล้วไม่ใช่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าก็หยุดการรักษาได้นะครับ เพราะว่าเราต้องทำการรักษาแข่งกับเวลานะครับว่าเชื้อจะเข้าสู่ระบบของเราได้เพราะว่าเวลาเชื้อเข้าไปแล้วเนี่ยมันมันไม่สามารถจะรักษาได้นะครับ
อ๋อ ครับ
อาจารย์มีค่าเฉลี่ยไหมคะอาจารย์ว่าสมมติว่าพลาดพลั้งโดนกัดปุ๊บเนี่ยจะต้องรีบพายพาไปหาหมอภายในกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อย่างนั้นเชื้อมันจะเข้าสู่สมองอย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะ
คือคือเชื้อเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่ผิวหนังเข้าสู่ระบบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราไป
อืม
ทำการดูแลอย่างเช่นคุณหมอก็ เอ่อเริ่มรักษาแผลคือยิ่งเร็วที่สุดยิ่งเท่าไหร่ยิ่งดี
ครับ
ทีนี้มันบอกไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม
อืม
บางคนก็ให้ระยะฟักตัวเนี่ยแต่สามสัปดาห์จนถึงสามเดือนเพราะฉะนั้นระยะเวลามันมันมันเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
ในกว่าที่แสดงอาการ พอเวลาเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยบางคนอาจจะไม่มีอาการเลยไปยังบอกสามอาทิตย์สามสัปดาห์สามเดือน
อืม
อืม
พอจะมาเป็นโรคตอนหลังก็ย้อนกลับไปก็ไปดูเนี่ยเคยโดนกัดเมื่อสามเดือนที่แล้วก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเคสแบบนี้เกิดขึ้นได้บ่อยบางทีทีคนนี่เรานึกว่ามันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราไปจับสัมผัสอย่างสัตว์ต่างๆเนี่ยเราไปวัดไปที่ไหนเราเห็นสัตว์เข้าไปเล่นเงี้ยคือเราเป็นคนคนไทยเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่เวลาเห็นสัตว์เลี้ยงพวกนี้เรามักจะเข้าไปเจอแมวแล้วก็ไปลูบไปอะไรพวกนี้สุนัขก็ไปตบหัวไปอะไรอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยบางทีเราเราบอกไม่ได้เราเราไม่มีใครรู้ประวัติอันนี้นะครับ
อืม อืม
แต่เวลาที่มันติดแล้วเนี่ยอันนี้อันตรายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะได้รับเชื้อโดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนก็ได้เพราะว่าอย่าลืมว่ามือหรืออะไรก็ตามที่เราไปสัมผัสเนี่ยเราไม่ได้ใส่ถุงมืออยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแผลมีอะไรและไม่ได้รับเชื้ออยู่ในน้ำลายของสัตว์ที่อาจจะนอนอยู่คือนอนอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่นอนอยู่สภาพไหนเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นต้องต้องระวังว่าอย่าไปเล่นกับหรือคลุกคลีกับสัตว์ที่เราไม่รู้ประวัติและเราไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องนึงที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
อืม <chuckles> ครับ อืม
รักษาไม่ได้แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ ก็วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับสำหรับความรู้เรื่องของการ สังเกตอาการของสัตว์ที่อาจจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็เรื่องของเจ้าของสัตว์ที่ต้องดูแลสัตว์ของตัวเองเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเป็นหนึ่งในวงจรที่ แพร่กระจายของโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
สวัสดี
ยินดีครับยินดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
ครับ
ะ
บ